ตอนนี้
อยากเจอกันหรือยังคะ
อ่า
เฮ้ยเสียงเบาอีกแล้วอ่ะ
เบาเบาคือ
เราต้องอัญเชิญไงเราต้องอัญเชิญ
คุณคุณเห็นข้างๆไหม
เออ
อันนี้คือเตรียมเปิดตัวกันแล้วขอเสียงดังกว่านี้ได้ไหมอ่ะพี่หนมนำนำเสียงเลย
นะคะ
นำเสียงเลย
วันนี้ใครเป็น
ครับ
Official ของ Billow คะอ่า Official Cosplay ของเรานะคะ
แล้วอยากเจอ พี่ ถูกต้องแล้วอยากเจอพี่ซีพฤกษ์กันหรือยังอยากเจอหรือยังถ้าเกิดอยากเจอแล้วนะครับณตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราให้พบกันได้เลยครับกับทางด้านตัวของ Billow ฮีโร่พลังปีศาจแห่งท้องทะเลได้เลยครับผม Ladies and gentlemen, please welcome Billow Sea Monster Waso!
ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับคุณซีพฤกษ์ในลุค Billow ฮีโร่พลังปีศาจแห่งท้องทะเลด้วยค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
สุดยอดครับ สุดยอดจริงๆครับ
เรียกได้ว่าหล่อทะลุม่าน
ใช่ครับ โอ้จังหวะเปิดตัวเมื่อกี้ยิ่งใหญ่มากนะ
ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ยิ่งใหญ่มากผมนึกว่าเปิดตัว